ทานนะ กลับบ้านนั้น78 บาทค่ะ เลือกเลยจ้า ตอนนี้ได้กลับบ้านได้นะคะลูก เลือกก่อนจ้า อร่อยกว่านะคะ
ต้องไปแช่ก่อน
แช่เย็นก่อนจะอร่อย ได้แล้วค่ะคนสวย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะไม่เข้าแล้วค่ะ พระอภัยทานนี้กลับบ้านครับ
กลับบ้านค่ะ กลับบ้านใช่ไหม
กำลังคิดอยู่ หนูอยากกินนี่อ่ะ เออ ใช่ไหมลูก หนูอยากกินที่นี่ใช่ไหมลูกบอกป้ามา
กินนี่เหรอ
อ้าวสวยมาก ไข่พระอภัยได้แล้วค่ะ
ถ้าจะแอบ ถ้าจะถ่ายพี่ต้องแบบแอบถ่ายยักษ์คนนี้
ทางแหลมๆเข้าปาก เอาทางแหลมๆเข้าปาก เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อาปากกว้างๆอาปากกว้างๆโอ้ย เก่งว่ะ สุดยอด
ถ้าเอาแล้วแบบเข้าอ่ะจะหลุด
เลยว่ะสวมแบบโอ้โห ยอดมากเลยนะคะ เดี๋ยวหันมาบอกป้าก่อนหันมาคุยกับป้าก่อนอร่อยไหม เออ เยี่ยมมาก เก่งมาก <laughs> มาช่วยมาค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ